โอ้ยฉันต้องมาอยู่บ้านยายหรอเนี่ยฉันไม่อยากมาอยู่บ้านยายเลยอะ เฮ้ย เปิดประตูไปก่อน ยาย เอาหายไปไหนวะ ยายอยู่ไหมยาย ตัวอะไรด้วย ยายอยู่นะยาย ยาย หาคุกกี้ดีกว่า อุ้ย
ไอ้หลามบ้าแกขโมยคุกกี้ฉันไป
ว้ายอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเจอตัวอะไร
มานี่
โอ้ยมาอะไรเรา โอ้ย เพื่อนเพื่อน
He's coming to get you.
มาแล้วว้ายยายแก่ ว้าย
ไปเลย
โอ้ย
Run.
เจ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 โอเคเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วไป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  อย่ามายุ่งกับฉันนะยายแก่ อย่ามายุ่งกับฉันยายแก่ ไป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  อย่ามายุ่งกับฉันยายแก่ไป เจเจเจ อุ้ยว้ายว้ายอุ้ยมีอะไรบ้างวะเนี่ย จึ๊บ จังหวัดอุ้ยว้าย อุ้ย
ถ้ารู้ถ้าจำได้ซื้อใต้ดินเลย
จึ๊บ
จำไม่ได้ซื้อ
จึ๊บ
เขาทักมาบอก
ฮึบโอเค
ทักมาบอกเรียบร้อย
พังไม่เอ้าพังไม่ได้หรอ โอ้โหยายใส่อะไรไปบ้างวะเนี่ยข้างบนเนี่ยเก็บห้องบ้างไหมดูดิรกมากเลยอ่ะเออปึ๊บโอเค อุ้ยมีลวดด้วย จึ๊บ จึ๊บ โอเคปึ๊บปีนนี้เลย
Give me the cookies back.
ยาย โอ้ยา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 ย
To get you.
ไป ยายแก อย่ามาบ่นฉันนะ ลงอึ๊บ ฮ่าหาฉันไม่ได้หรอกฮ่าฮ่า อืม นี่หลุมศพเหรอเนี่ย หลุมศพหรืออะไรคะเนี่ย โอ้ยเริ่มเลยใช้เวลาสร้างกี่ปีนี่ยายยายอยู่คนเดียวไม่ใช่หรือยาย โอ้โหคุกกี้ฮะเนี่ยแข็งก็แข็ง อึ๊บ โอเค อื ขึ้นไปแล้ว เอาได้ ยายด้วย มึงอย่ามาหลอกกู โอเคมีบันไดขึ้นด้วย ขโมยคนไม่มียายเก๋ตรงนั้นนะ ถ้ามี คงกระโหลกเต็มเลย ว้ายตัวเหี้ย อะไรอะฮะว้าย ตัวอะไรโอ้ยโอ้ยตัวเหี้ยเต็มไปหมดเลย ว้าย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  กลัวนะไม่ต้องมาจากเอกกันหรอกฉันรู้นะนะกำลังเลยจะเล่นซ่อนเอกกันอยู่นี่ไง